สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม ซ่อมถนนนะคะซ่อมถนน อยู่ในซอยบ้านยายทัยนะคะ นี่รถแมคโคร กำลัง มาบดนะคะ เอาเอาหินลง หินคุกลง หินคุก เมื่อนั้นมีหินคุกสีแดงนะคะเมื่อนี้มีหินคุก สี สีขาวแล้วเขาเรียกสีเทาสีขาว หินคุกมันก็จะมีสองแบบนะคะ เพิ่นมาบด ให้ แล้วก็โคยกกลับ ล่ะเพราะว่ามันเป็นทางถนนเส้นเนี้ยเป็นออกนอกใหญ่แล้วนี่ มาเบิ่งเพิ่น แมคโครขึ้นรถกลับบ้านนะคะ เคลียร์พื้นที่แล้ว เพราะว่า ตอนนั้นรถยายทัยออกบ่ได้เลยเนาะค่ะรถเก๋งออกไม่ได้เลย ตอนนี้เพิ่นมาเคลียร์พื้นที่ให้ แล้วถ้าตกมา ตรงนี้มันจะเป็นน้ำขัง ดูว่าฝนตกมาจะเป็นยังไง ตอนนี้รถกำลังจะกลับแล้วนะคะ รถกำลังจะกลับแล้ว รถแมคโครขึ้น ขึ้นไปบนรถแล้ว ทำไมตรงนี้ทำแบบนี้เนาะเนี่ย เนี่ย ยังเป็นนูนๆอยู่เนาะค่ะ ถ้าชมบรรยากาศซ่อมถนนนะคะ เนี่ยถ้ารถเก๋งมาก็จะ ท้องติดอยู่เด้เนี่ย เป็นนูนๆนะคะ เดี๋ยวต้องหา หาเขาเรียกว่าหาอะไรนะ มาเกียร์นะคะเนี่ย ไปแล้ว รถแมคโคร เอา ถอยมาหลบหลบ อ่าเดี๋ยวยายไทยต้องหลบเข้ามาทางนี้ก่อน มันถอยมาเหรอ รถเยอะนะคะ ต้องมีคนหนึ่งคอยโบกรถอยู่ข้างหน้า รถนี้ถึงจะขึ้นไปได้ อืม ยังไปบ่ได้นะคะ ยังขึ้นไม่ได้ ต้องเป็นจังหวะนะคะ ต้องใช้แรง เพราะว่ามันเป็นรถหนักนะคะ ดูซิจะไปได้ไหม โอเค อืด อ้าว ไปแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ